สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หน้าโรงเรียน เทพลีลานะครับ โรงเรียนเทพลีลาแล้วก็อยู่ตรงแถวๆ Ramkhamhaeng 39 นะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะเดี๋ยวซันจะพาทุกคนเดินเล่นนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3นะครับเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศว่าแบบแถว Ramkhamhaeng เป็นยังไงบ้างนะครับคราวนี้คือเราจะเดินจากบริเวณ Ramkhamhaeng 39 ตรงโรงเรียนเทพลีลานะครับเพื่อที่จะย้อนกลับไปที่บริเวณ ตลาดนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่ ว่า ไก่ทอดไก่ทอด ข้าวเหนียวมะม่วงทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วงของกินเยอะแยะเลย บ่าย 3เริ่มมีร้านค้ามาตั้งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ <laughs> มะระ นี่ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปตรงกกท.เดี๋ยวตอนเย็นก็มีตลาดกกท.อีกนะ ตอนนี้นักเรียนเลิกเรียนกันแล้วนะก็จะ มีน้องๆเด็กๆนักเรียนเยอะนิดนึงเฮ้ยอันนี้เป็นแบบ เอกสาร ของนักศึกษาราม 41/1 เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ยดูบรรยากาศ นี่มอราม เข้าไปด้านในก็เป็นแบบทางเข้าหน้ามหาวิทยาลัยแล้วนะครับ Ramkhamhaeng 43 นะครับ ด้านนี้ ร้านน้ำร้านอะไร อ๋อนี่แบบ มีหอพักด้านใน แต่ว่าไม่มีอะไรขาย มีรถเมล์สาย 60 ด้วยนะเห็นนะ รถเมล์สาย 60 เนี่ยถ้าลัดไปก็เป็นลัดไปลาดพร้าว122ที่ซันเคยพาเดินน่ะ <laughs> เราเดินจากซอยลาดพร้าว122อ่ะมาทะลุถนนรามคำแหงนะ ครั้งที่แล้วอ่ะ ใครยังไม่เคยเห็นว่าแบบเดินมายังไงสามารถเข้าไปดู <laughs> ไปดูคลิปได้นะครับ ลาดพร้าว122ถึง Ramkhamhaeng อ๋อด้านในนี้ก็มีอันนี้คือซอย Ramkhamhaeng 43/1 เหมือนจะมีอะไรให้เราดูนิดๆหน่อยๆฉะนั้นเราก็เดินไปดูนิดหน่อยแล้วกัน ในซอย อ๋อ มันแบบข้ามแม่น้ำอ๋อจริงๆในนี้ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวออกไปด้านนอกเดี๋ยว เหมือนจะมีของขายแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าร้านทั่วไป Ramkhamhaeng 43/1เดี๋ยวตั้ง เดินหน้าไปเนี่ย 43/1 นะครับ เขตบางกะปิ อ๋อร้านอาหารเนาะ เป็นร้านตัดผมร้านตัดผมด้านหน้าเป็นร้านอาหาร นี่ ชุดนักศึกษา ดอกไม้นี่ขายรองเท้านักศึกษาก็มี โอ้เดี๋ยวนี้เขาก็มาทำคอนโดเยอะนะเนี่ย โอ้ด้านในเฮ้ยร้านกาแฟ ร้าน coffee ไปนั่งดื่ม coffee ก่อนปะ บ้านไร่กาแฟ อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปตรงนู้นแล้วกัน ที่นี่มีกาแฟแบบ เป็นคาเฟ่นะฮะ เนี่ยเห็นนะ เขามีแบบว่าร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆนานาอยู่ด้านใน เดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ อันนี้มีแม็กแวรู เฮ้ยแม็กแวรูยังมีอยู่เหรอ <laughs> แถวบ้านเราแม็กแวรูปิดไปหมดแล้วอะ นี่หน้ามอรามนะครับ ซอย49เนี่ยเหรอซอย โอ้ซอยเล็กจัง นี่ด้านหน้าเป็นมหาวิทยาลัยเห็นนะ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เราเดินมาจากแบบแยกโรงเรียนเทพลีลานะครับ วันนี้มีแบบชุดครุย ชุดนักศึกษาอะไรเงี้ยนะอยู่หน้ามหาวิทยาลัยนะก็ต้องแบบว่ามีร้านเกี่ยวกับนักศึกษาเยอะพอสมควร Ramkhamhaeng 49/1 นะครับ คือครั้งที่แล้วอ่ะเราเดินจาก ตรงตลาดกกท.แล้วก็เดินไปถึงนู่นเดอะมอลล์ราม ซันเดินตั้งแต่แบบไปถึงเดอะมอลล์รามแล้วก็เดินลัดไปด้านหลังเดอะมอลล์รามที่เป็นแบบริมคลองแสนแสบอ่ะ เดินไปจะถึงอันนู้นเลย <laughs> รถไฟฟ้า อ๋อเดี๋ยวเราค่อยแบบเดินมาเนี่ย 49/2 อยู่หน้ามอ โอ้มีร้านแบบว่าร้านชาอยู่ตรงนี้นะครับ ซอย Ramkhamhaeng 51นะครับ เรากำลังจะ เลยแบบทางประตูทางเข้าของ มอรามไปแล้วนะครับ โอ้ยนี่แบบว่า ร้านแบบชุดครุย ของกิน อันนี้คือซอย 51/1 ไม่มีอะไร ว้าวเดี๋ยวลองเดิน พาเดินขึ้นสะพานลอย เนี่ยเดี๋ยวตอนค่ำ เดี๋ยวให้มันมืดกว่านี้ก่อนเดี๋ยวมาเดินกกท.ไปเดินตลาดนัด เนี่ยฝั่งนู้น คือฝั่งที่ย้อนกลับนะครับ เย้โห ไปกกท.ตอนนี้ข้ามมาเพื่อที่แบบ ไป ร้านกาแฟ นี่ ตลาดนัดกกท.ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในนะครับเพราะว่าเราจะมาหาร้านกาแฟนั่งพักผ่อนนะก็เลย เจอว่าแบบอยู่ตรงนี้มีเนี่ย เราต้องเดินเข้ามาด้านในนะครับจากตรงตลาดกกท.นะเดินเข้ามาแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเดินไป รู้สึกจะมีกาแฟอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นศูนย์กีฬาเหมือนว่าเป็นศูนย์กีฬาในร่มปะหรืออะไรที่อย่าง search เจอเมื่อกี้ ด้านหน้าเขาจะมีร้านอยู่ แล้วคือวันนี้ ฝุ่นเยอะมาก คือตั้งแต่ออกมาจากบ้านนี่คือจามจามตลอดเวลาแล้วน้ำมูกไหลแสบคอแสบจมูกมาก ฝุ่นเยอะเกิน จริงๆอ่ะวันนี้ไม่ควรออกมาเดินด้วยซ้ำ แต่ว่าแบบ <laughs> มันมีคนแบบว่าจะให้พามาเดินเล่นที่ ตลาด เขามีแบบว่าตลาดขายของอยู่ตรงในมอรามเนาะเราก็เลยพามาเดินเล่นก่อน เดี๋ยววันถัดไปน่าจะต้องอยู่บ้านแล้วนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณ1อาทิตย์ ก็คือฝุ่นจะเกินค่าแบบขึ้นหลักเกือบ200 300อย่างเงี้ย ฝุ่นเยอะเกิน ไม่ไหว เนี่ยถึงแล้ว ด้านนู้นด้านนู้น เอ๊ะ เขาต้องออกฝั่งนี้หมดเลย ไปเจอกันนะครับ